สบายดีสวัสดีทุกท่านเลยครับเด้อตอนนี้อยู่บุญช่วงเรือหรือว่าบุญแข่งเรืออยู่ บ้านหนองปิง บ้านหนองปิงเมืองยมราชเนาะ อยู่ ยังอยู่แขวงคำม่วนนะครับเบิ่งคนมาเบิ่งเรือเต็มอยู่เต็มศาลาอยู่ทางนี้ <laughs> เหมือนคน มาเจอ น้องสาว เนี่ย ลงไปข้างล่างอีกเด้อถ้าสิเบิ่งเรือกันได สบายดี สบายดี สองคน ไอ้ลืมแหละชื่ออย่างนะ
ชื่อแก้ว
น้องแก้ว
สบายดีชื่อแรมเด้อ
น้องแรม
โดย
มียังเหลืองๆในหน้าเจ้าอ่ะ
เออ อันนี้หากันรถล้ม
หาก็รถล้ม
รถล้มกลับมาเบิ่ง
โอ้มากันสองคนนี่ป่ะ
แม่ มืออื่นเด้ออย่าลืมมาเบิ่งมาเชียร์
โดยเดี๋ยวมื้ออื่นกะ
โดย
สิมา อยู่บ้านเดียวกันป่ะเนี่ย
แม่นอยู่คนคำ
น้องอย่างน่าลืมไปทางไหน
แก้ว
น้องแก้วกับน้องแรม เพิ่นมาเบิ่งทรงเรือเพิ่น ไปกินเฟอไปกินข้าวเปียกฮานเพิ่นอยู่แซ่บแซ่บน้องแก้วเนาะ แซ่บขนาดเลยเมื่อคืนนี่น้องมันก็แนมเบิ่งอยู่แนมเบิ่งอย่างเกิดอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นเคยเห็นมันว่าเพิ่นเคยติดตามอยู่ <laughs> อยู่ข้างๆอย่างนั้น ข้างๆ
สาวเก่าเจอลักกี้
ลักกี้ เดี๋ยวลักกี้มากันหลายคนป่ะเนี่ย สองคน อ๋อ น้องแก้วน้องแรมมากันสองคน มาบุญช่วงเรืออยู่ บ้านหนองปิงยมราชเนาะนี่อันนี้เข้าวัดเด้อท่านท่านนี้เป็นวัด
ปัจจุบันเนาะเมื่อ ทั้งสองท่านเข้าจุดปล่อยแล้ว
นี่ยังในมือเจ้าว่ะ ไม่น้ำไม่เปิ้ลบ่
พี่น้องผู้ชมผู้เชียร์ของพวกเรา พยายามมาจับตาเบิ่งจับตาชมนำกันเด้อ
เสมอปีว่าแซบเลย
เพราะว่าปัจจุบันนี้เรือทั้งสองลำเข้า
ฮะ <laughs>
เพื่อเจ้าพ่อกาเพิ่นมีคนชนะมากับไทยพูดเนาะ
บังเอิญมาเจอน้องๆสองสามคนนี่แหละน้องจันกับน้องเมืองเนาะอยู่เป็นคนบ้านธาตุนะเนี่ย น้องจันน้องเมืองไปถ่ายเพื่อนนั่นไปเล่นริมน้ำอยู่ นี่สองคนนี้เนี่ย มีคนก็มาเบิ่งเรือหลายๆเนาะ
เอา จับตาชมตาเชียร์นำกันเด้อ
นี่ก็
ลงน้ำนึ่ง
กำลังรอเบิ่งเรือกำล
เพชร ธิดาสายฝนเนาะบ่แม่นเพชรเด้อธิดาสายฝน
ังจัดแถวอยู่ <laughs>
ธิดาสายบุญล่องน้ำหนึ่งอยู่ฝั่งกองทุ่งกองเชียร์ของพวกเราพี่ นี่ เอาเลยตอนนี้เอาเลย เอาเลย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 ล่องน้ำหนึ่งล่องน้ำสองหัวเรือเสมอกันสมันเส
ตอนนี้เรือกำลังมาครับ
สีไทยหัวเรือสีไทยชัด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 ในไทยชัดชัดชัดสีมือสีมือปัจจุบัน ยังทำสีกันอยู่ เอาเลยเอาเลย เอา
เรือล่มแล้วลำหนึ่ง เรือล่มลำหนึ่ง
เอาสีไทยนี่นะ
สีเขียวเข้านะแต่ว่าสีน้ำเงินมันล่มอยู่ตรงกลางโพ้น เรือล้มก่อนคว่ำ
โอ้ถือว่าเพื่อร่วมกับแม่น บ้านลานเนาะเจ้าแม่นางมารเนาะ
นี่ สีเขียวกินขาด
เอาเมื่อลูกของพวกเขามาช่วยสู้เอาน้ำเพื่อนได้นี่เนาะ
ผู้สาว
ถือว่า สีไทยของพวกเขาก็มีแต่ผู้ ลอยน้ำเป็นแข็งแรงมดเท่าใดก็ยากมาช่วยเพื่อนได้
ทางพ้นกับลอยน้ำแล้วเย็นอากาศกำลังร้อนเนาะ
ไปที่มดเพื่อนระบายเด้อยันน้ำคลองมาหาเพื่อนเด้อ
อ่ะ
การได้เพราะว่ายังมีการแจ้ง
ตอนนี้ก็สิกลับแล้วเนาะ ลาน้องๆกัน
น้องการแก้ไขได้เลยเพิ่ม
นี่ น้องเมืองน้องจันบ๊ายบายแน่บ๊ายบาย
ทีมงานใจชุดถ้าพร้อมจะขึ้นเลยเด้อ
อ่ะ โอเค
ลาลาลาขึ้นเดือดนั้น
เราขึ้นข้างบนก่อน
ตัวนี้รอบตัดล่างกันนี่ได้ เดิน
แรงๆมาคนเริ่มหลายแล้ว มีคนตอนนี้คนเต็มอยู่ศาลาเนาะเนี่ย ตอนนี้เพื่อนเริ่มตั้ง นี่ตั้งโต๊ะแล้วบ้านี่ อันนั้นเป็นเวทีเนาะ ที่จะมีนักร้องมาร้องเพลงนะครับ โอ้หลายโต๊ะเติบตัวนี่ หลายก็ไปมหาไซเมื่อนั้นอีกนะครับ นี่เจอบ่าวเตียงค่ำเนาะเพิ่นมาเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งมาถึงเนาะ เดี๋ยว สบายดีไอ้นี่ มาเจอ
โอ้ได้เจอกันโดยบังเอิญแล้ว
ยูทูบเบอร์ นากาย บังเอิญอีกแล้วมื้อนี้
บังเอิญอีกแล้ว
<laughs> เนาะมากันสองคนบ่ไอ้
แม่นมาสองคนก็นัดทีมงานอยู่
มากันสองคนโอ้
มีทีมงานทางมหาไซแด้
นัดกันอยู่
นัดกันมาประมาณ3-4 คน
3-4 คนเนาะ
เดี๋ยวเจอกันในงาน
โอเคแล้วเจอกันเนาะเฮาตัวแรงเพื่อได้เจอกันจักอยู่ใส่แหละ
เออโอเค
<laughs> เน็ตครับเน็ตจะบ่มีเนาะติดต่อกันยาก
เออ
อยู่เนี่ย